สวัสดีวันเสาร์ค่ะ วันนี้รีบตื่นเช้ามากเพราะจะออกไปวิ่งนะคะ นี่เลยเปลี่ยนชุดแล้ววาร์ปมาเลยนะคะ วันนี้กะว่าจะรีบออกเพราะว่าตื่นสายแล้ว 7:30แล้วค่ะ แดดเปรี้ยงปร้างมากวันนี้รีบออกดีกว่านะคะ วันนี้ไอก็นั่งรถเมล์นะคะ กระโดดขึ้นรถเมล์อย่างรวดเร็วนะคะ วันนี้อากาศแจ่มใสมากมากจนเห็นแดดว่าร้อนแน่ๆนะคะ ระหว่างนั่งรถเมล์ก็ขอคุยเรื่องทางข้ามม้าลายนิดนึงนะคะ ในที่สิงคโปร์ทุกๆแยกนะ เขาจะมีเหมือนแบบเป็นไฟสำหรับข้ามแยกนะคะ ซึ่งก็จะมีปุ่มกดด้านล่าง จริงๆคนไทยก็น่าจะคุ้นเคยกันแหละ แต่ว่าที่นี่คือมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะคะ ซึ่งมันดีมากๆสำหรับคนที่ใช้ทางเท้า แล้วประเทศนี้เดินเยอะมากนะคะ อย่าง ถนนหนทางใดๆอ่ะ ถ้าเราสังเกตอ่ะ เลนของเขามันจะใหญ่มากนะทุกคนขนาดเป็นทางปกติ อย่างถนนเส้นนี้ก็มี4เลน แล้วมันจะมีเลนซ้ายสุดเป็นเลน priority ก็คือเหมือนเป็นเลนที่จะเอาไว้สำหรับรถสาธารณะ นั่นก็คือรถเมล์นั่นเองนะคะ มันเลยทำให้การจราจรมันไม่ได้ ติดขัดมาก เพราะเลนมันเยอะ แล้ว ลักษณะถนนมันก็จะเป็นบล็อกบล็อก เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ทางตรงแบบจนมันเป็นทางตันเหมือนประเทศไทยอ่ะ คือมันสามารถทะลุซอกแซกเข้าไปเลี้ยวซ้ายไปซอยนั้น เลี้ยวซ้ายไปซอยนี้ แล้วทะลุไปอีกถนนหลักนึงได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยค่อนข้างคล่องตัวกว่าถนนในไทยนะ เท่าที่ไอสังเกต เพราะว่าถนนที่เนี่ยจริงๆมันกว้างมากเลยทุกคน แต่กลับกลายเป็นว่าการทางข้ามถนนของประเทศสิงคโปร์เป็นเรื่องง่ายมาก เพียงแค่กดปุ่มเท่านั้นนะคะ อันนี้สังเกตป้ายรถเมล์นะคะ ชื่อจะอยู่ after Simway นั่นก็คือชื่อป้ายรถเมล์ ขอแถมนิดนึงเรื่องป้ายรถเมล์ว่านี่คือชื่อรถป้ายรถเมล์นะทุกคน ใครมาสิงคโปร์แล้วหาป้ายรถเมล์ ชื่อป้ายรถเมล์ไม่เจอมันเล็กๆอยู่ตรงนั้นแหละ มาถึงนะคะ เราก็มาถึง คาลังริเวอร์ไซด์แล้วนะคะ ก็เดินไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะ วันนี้ไอมีแพลนว่าไอจะไม่ได้เดินตลอดการเดินทาง เพราะคิดว่ามันสายแล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าอาจจะเดินไประยะหนึ่งแล้วก็จะไปเช่าจักรยานนะคะ นี่เลยจักรยาน เจ้าประจำของเรานะคะ น้องเขียวนะคะ ก็ ปั่นน้องไปเลยค่ะ วันนี้มาดูกันว่าไอจะหมดเงินไปเท่าไหร่นะคะ ปั่นมาเรื่อยๆก็จะเจอสเตเดียมนะคะ จริงๆใครที่ไม่อยากเดินผ่านคาลังก็ ลงสถานีสเตเดียมได้นะคะ เขาจะอยู่ตรง Circle Line เนาะ ปั่นไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้ปั่นมาก็เจอป้ายนี้นะคะ ด้านข้างก็คือมันจะเป็น East Bay Garden นะคะ เป็นโปรเจกต์ใหม่ของสิงคโปร์ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับ Garden by the Bay เลย ซึ่งคิดว่าอนาคตคงสวยมากๆ ถ้าเสร็จแล้วนะ เพราะว่าพื้นที่มันใหญ่มากนะคะ ก็น่าจะเป็น Greenery Area อีกหนึ่งที่ของสิงคโปร์ ปั่นมาเรื่อยๆก็ถึงแล้วค่ะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ นั่นก็คือ Marina Barrage นะคะ ด้านซ้ายก็จะเป็นฝั่งทะเลนะคะ ที่ขนส่งทางเรือกัน ด้านขวานี่ก็จะเป็นฝั่งสิงคโปร์ที่เป็นเขื่อนกักเก็บกับกักโอ้ยกักเก็บน้ำนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็น landscape ที่ดีมากๆเลยนะคะ อากาศกำลังโอเคนะทุกคน คือมันร้อนแหละ แต่มันทนได้นะคะ ขอมาวักแวะ วันนี้ลิ้นเป็นอะไร ขอมาแวะเติมน้ำนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็ปั่นมาต่อแล้วค่ะ ปั่นมาจนถึงแถวตึก Financial Area นะคะ ก็ใกล้ๆกับออฟฟิศไอนั่นเองนะคะ ตรง Marina Bay Sands นะ ก็ปั่นไปเรื่อยๆเลย นั่นคือขวดน้ำที่อยู่ในตะกร้า นั่นก็คือขวดที่ซื้อเมื่อกี้นะคะ มาถึงตรงนี้เราก็จอดจักรยานเลย บางคนงงว่าจอดจักรยานจอดยังไง เราต้องล็อกจักรยานก่อนนะคะ แล้วก็มาสแกน อันนี้ก็คือทั้งหมดที่ไอเสียไปค่ะ 55 บาทไทยเท่านั้น ด้วยระยะทาง 7 กิโลกว่าเลยนะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ดิฉันก็เดินค่ะ เดินไปตรงแถวตึก UOB นะคะ ก็จะมีเป็นเหมือน food court ใกล้ๆ ซึ่งไม่มีอะไรเปิดเลยนะคะ ก็เลยสั่งข้าวแกงกะหรี่นี้มา เพราะว่าปกติตอนเที่ยงแถวยาวมาก แต่วันเสาร์อาทิตย์ก็คือไม่มีคนเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ ก็แวะมาตรง Luckin Coffee นะคะ อยู่ข้างๆ ก็มาลองสั่งน้ำส้มนี้ก็อร่อยดีนะ แล้วก็ได้พวงกุญแจแถมมาด้วยนะคะ น่ารักปุกปิกมาก วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย